สวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชม YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับ สวัสดีตอนก่อนนอนนะครับ วันที่ แปด มิถุนายน หกสี่ นะครับ วันนี้ ก็จะนำแนวทางดีๆนะครับ เลขเด็ดเลขเด่นนะครับ เป็นสูตรหวยคำนวณนะครับ สิบ หน่วยบนล่าง นะครับ แนวทาง สิบ หน่วยบนล่างไม่จัดหลักนะครับ วันนี้ก็จะนำมาฝาก นะครับ ถือว่ามาเรียนรู้นะครับ วิธีการคำนวณเลขสูตรด้วยกันนะครับว่า วันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ เราจะได้ตัวเลขอะไรบ้าง นะครับ เราจะได้ตัวเลขอะไรบ้างนะครับนะวันนี้ก็ยังคัดมานะครับที่นะเลขเด่นนะครับที่หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับ เป็นสองฝั่ง ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ ไม่จัดหลักนะส่วน นะตัวเน้นตัวฟันนะครับ ก็รออีกนะครับ หลายๆวันเราจะหาสูตรต่างๆ เพื่อ ที่จะมาคัดมาตัดนะครับ หาตัวเน้นตัวเด่นเป็นพิเศษ นะครับสำหรับวันนี้ก็จะนำแนวทางนะครับ เลขสูตรนะครับ ถือว่าเป็นการ มาคัดกรองตัวเลขนะครับ หาพิกัดหาโฟกัสให้ได้ความชัดเจน นะครับ ว่ามันจะมีความใกล้เคียงเหมือนกับที่คำนวณผ่านๆมาหรือไม่ นะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยการดำเนินทางนะครับของสูตรของฐานสูตรของเลขสูตรนะครับว่า นะงวดต่อไปนะครับ อนาคตที่เรามองไม่เห็นนั้นก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับ นะก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการนำไปใช้งานในการนำไปเสี่ยงโชคสำหรับคนที่ อชอบเลข <coughs> นะครับ คนที่ชอบเลขชอบลอตเตอรี่ นะครับ วันนี้ก็จะคัดสรรแนวทางนะครับนะบางคนที่มีโชคเลขตัวเดียวก็ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับนะเลขตัวเดียวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้สำหรับคนที่มีโชค นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแนวทางเลขสูตรก็จะมี ความยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือว่าผลลัพธ์นะจะมีอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ขั้นตอนนะครับ นะจะมีผลลัพธ์อยู่ สองถึงสาม ขั้นตอนส่วนสำหรับผลลัพธ์นะครับห้างวดที่ผ่านมานั้น นะก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสามตัวมาหนึ่งตัวยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะยังอยู่ในเกณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับทั้งสองฝั่งบนล่างไม่จัดหลักนะครับส่วน เราได้นะเลขเด่นมาตัวหนึ่งหรือว่าสองตัว นะมันก็มีวิธีการที่จะมาวิ่งจะมารูด <coughs> นะครับ หรือว่านะเมื่อเราได้เลขวิ่งเลขรูดเราก็สามารถที่จะนะเป็นเน้นเป็นหาตัวฟันตัวเจาะได้ นะประมาณสักสามหางนะครับเป็นอย่างมากนะครับหกหางเป็นเลขรูด อีกประมาณสามหางเป็นชุดเด่นเน้นฟันเจาะนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับเข้าเนื้อเรื่อง นะครับในสูตรวิธีการทำนะครับ ท่านใดที่นะมีเรียงเบอร์ก็ค่อยนำมาเรียบ เคียงมาเทียบเคียงนะครับ นะว่า นะเราทำตามเนี่ยมันจะตรงกันหรือไม่นะครับถ้าไม่ตรงกันก็ลองลอง บวกลบคูณหารดูนะครับว่าผลลัพธ์มันจะตรงกันหรือไม่ แต่ก็นะการหา ผลลัพธ์จากการคำนวณนั้นถ้าสมมุติว่าบวกได้เลขสองตัวหรือว่าลบได้เลขสองตัวนะครับ นะเราก็จะใช้เลขตัวเดียวคือหลักหน่วยส่วนหลักสิบเราจะตัดทิ้งนะครับเพราะว่า นะเพื่อให้ได้เกณฑ์นะที่เด่นมาตัวเดียว นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่นะครับเราจะใช้เลขรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวบน เราจะใช้เลขรางวัลที่หนึ่ง สามตัวบนนะครับเริ่มต้นกันที่สูตรแรกนะครับงวดต่อไปนี้คือ อ่าเป็นฐานเลขนะครับย้อนหลังให้ดูประมาณสักห้างวดนะครับสี่ สอง สอง นะครับอันนี้เป็นสามตัวบนจากรางวัลที่หนึ่งเราตัดเอาเลขสามตัวบนนะครับเอาสี่บวกสองนะครับบวกสอง นะเราใช้สามตัวนี้บวกกันทั้งหมดนะครับเลขจะได้ อ่า <coughs> นะจะได้แปดนะครับสี่บวกสองได้หกนะครับหกบวกสองได้แปดนะครับ แล้วก็เอาแปดมาลบสองนะครับเอาแปดมาลบสองแล้วก็ จะเหลืออยู่หกตรงนี้นะครับที่เลขสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์ในการเรียกว่า ได้ผลลัพธ์ของงวดต่อๆไปนะครับนะขอให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่จะได้ในงวดต่อไปนะครับรู้สึกว่า น่าจะเป็นการหาผลลัพธ์จากสูตรนี้น่าจะเป็นสาม สามฐานสามขั้น นะครับไม่เป็นไรดูไป <coughs> นะครับดูไปเอาผลลัพธ์มาเลยก็แล้วกันนะครับไม่ต้องคิดให้มาก นะเพราะว่านะที่แอดคำรณเอามาฝากก็จะนะแนะนำวิธีไปในตัวนะครับส่วนผลที่ออกมานะก็ ผลลัพธ์ได้อย่างไรนะครับเราก็ดูไปตามนั้นเลยนะครับหรือว่าใครที่มีเวลาก็ น่าจะบวกลบคูณหารนะครับสังเกตไปด้วยกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะได้นะครับเลขหกนะครับหกลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับเจ็ด ไอ้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้าเราจะได้ผลลัพธ์เลข อ่าสำหรับงวดต่อไปนี่สามตัวนะครับอันนี้ นะครับสี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปดนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับสี่บวกสองได้แปดเราก็จะใช้ผลลัพธ์ครั้งแรกนะครับรอบแรกมาลบกันอีกทีหนึ่ง นะครับแปดลบสองเหลืออยู่หกนะครับแล้วก็ เป็นการทำผลลัพธ์อีกสามขั้นนะครับคือเอาหกไปบวกหนึ่งก็จะได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้า นะเราได้เลขเด่นสามตัวคือหก เจ็ด เก้านะครับสำหรับงวดต่อไปผลที่ออกคือ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับอันนี้เป็นสูตรสำหรับ มา <coughs> เทียบเคียงว่าเลขจะออกอะไรนะครับเราจะใช้สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ นะก็เหลืออีกเวลาหลายวันนะครับวันนี้เป็นวันที่แปดนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับอีกประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับวันนี้ก็มาเรียนรู้สูตรกันไปก่อนนะครับ หนังงวดต่อไปที่ออกสองเจ็ดศูนย์เราก็ใช้สองเจ็ดศูนย์เป็นฐานเลขนะครับ สอง เจ็ด บวกกันนะครับได้เก้านะครับบวกศูนย์ไม่มีผลนะครับเจ็ดบวกสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า แล้วก็เอาเก้ามาลบสองก็จะเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบเราเอาศูนย์ตัวเดียว ก็จะได้ผลลัพธ์สามตัวคือเจ็ดแปดศูนย์นะครับเลขที่ออกคือเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกอันนี้เข้าบน นะครับงวดก่อนก็เข้าบนนะครับสองเจ็ดศูนย์เข้าเจ็ดอันนี้ก็เข้าบนนะครับเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกนี่เข้าบนนะครับเจ็ดแปด นำมาด้วยกันสองตัวนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะครับถือว่า นำมาเรามาเรียนรู้สูตรด้วยกันนะครับ <coughs> นะสำหรับงวดต่อไปก็จะใช้ฐานเลขนะครับรางวัลที่หนึ่ง สามตัวนะครับเจ็ดแปดเจ็ด นะครับเจ็ดบวกแปดก็จะได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกเจ็ดนี่ได้เท่าไหร่นี่ นะครับสิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองใช่ไหม นะครับยี่สิบสองลบสองก็จะเหลือยี่สิบเราใช้เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ เราใช้เลขศูนย์ตัวเดียวตัดเลขสองออกนะครับแล้วก็ใช้ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็จะได้สาม นะครับได้ผลลัพธ์ด้วยกันสามตัวคือศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับเลขที่ออกคือสองเจ็ดสองหนึ่งแปดนะครับสองเจ็ดสองหนึ่งแปดปรากฏว่าเลขเข้าเลขหนึ่ง นะครับเป็นการเข้าล่างนะครับนะสูตรนี้นะครับไม่เข้าบนแต่ว่ามาเข้าล่างเนื่องจากว่าเลขมันมาหาม นะครับเป็นเลขเป็นเลขหามนะครับ นะเข้าหนึ่งแปดล่างนะครับสำหรับงวดต่อมา <coughs> ก็จะใช้เจ็ด สองเจ็ดนะครับคือผลรางวัลที่ออกนะครับเข้าใจกันตามนี้ครับ สองเจ็ดสองนะครับสองบวกเจ็ดได้เก้านะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับตรงนี้เราก็เอาสิบเอ็ดมาลบสองก็จะเหลือเก้า แล้วก็เอาเก้าไปบวกกับหนึ่งก็จะได้สิบนะครับเราใช้เลขศูนย์ตัวเดียวคือหลักหน่วยเลขหนึ่งตัดทิ้ง เอาศูนย์ไปบวกกับสองก็จะได้สองนะครับผลลัพธ์ที่เป็น อ่าเป็นคำตอบสำหรับงวดต่อไปก็คือเก้าศูนย์สองนะครับเลขที่ออกคือห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ นั่นก็เข้าเลขเก้านะครับเข้าห้าเจ็ดเก้าเข้าเจ็ดเก้าเข้าเก้าหลักหน่วยนะครับสำหรับงวดนี้ นะสี่งวดที่ผ่านมานี้เข้าบนสามนะครับเข้าล่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็น อ่าเป็นการคัดสรรนะครับเลขสิบหน่วยบนล่างนะครับ <coughs> สิบหน่วยบนล่าง แล้วก็งวดต่อไปนะครับห้าเจ็ดเก้า นะห้าบวกเจ็ดนะครับได้สิบสองนะครับสิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ายี่สิบเอ็ดลบสองเหลือสิบเก้านะครับ เราก็ใช้เลขเก้าตัวเดียวนะครับ หลักหลักหน่วยคือเลขเก้านะครับหลักสิบเราก็ตัดทิ้งเพื่อจะได้ ทำผลลัพธ์ที่ง่ายขึ้นนะครับ นะเก้าบวกหนึ่งได้สิบเราก็เอาเลขศูนย์ตัวเดียวนะครับศูนย์ เก้าบวกหนึ่งได้สิบเอาเลขศูนย์ตัวเดียวนะครับศูนย์บวกสองก็ได้สองเราจะได้ผลลัพธ์เหมือนกับงวดที่แล้วเลยนะครับ ก็คือเก้าศูนย์สองเลขที่ออกคือเก้ เจ็ด สอง สี่ ห้า <coughs> นะครับเก้า เจ็ด สอง สี่ ห้านี่เราได้เลขเด่นมานะครับ นะปรากฏว่างวดนี้ก็เข้าบนนะครับเข้าสองตัวคือเลขเก้าแล้วก็เข้าเลขสองหลักหน่วย นะมาตรง มาตรงหลักนะครับมีงวดนี้เข้า เข้าหลักร้อยแล้วก็เข้าหลักหน่วยนะครับเรียกว่าไม่ดิ้นนะครับ นะสำหรับงวดต่อไปนะครับเราก็จะใช้เลขรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวคือ เก้า เจ็ด สองนะครับนะเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกสองก็จะได้สิบแปดนะครับข้ามมาตรงนี้เลย นะครับสิบแปดลบสอง ก็จะเหลือสิบหกเราใช้เลขตัวเดียวเอาตัวเดียวก็คือเลขหกนะครับตัดเลขหนึ่งทิ้งเอาหกไปบวกกับหนึ่งก็จะได้เจ็ด นะครับเจ็ดบวกกับสองก็จะได้เก้านะครับอันนี้คือผลลัพธ์สามตัว นะครับอันนี้ก็ดำเนินมาถึงงวดวันที่สิบหกมิถุนายนแล้วนะครับ หนังงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องสมาชิกดูนะครับอันนี้คือ สูตรที่เรานำมาฝากกันวันนี้สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับสิบหน่วยบนล่างแนวทาง ไม่จัดหลักนะครับคือมาบนก็ได้มาล่างก็ได้แต่เท่าที่ เราดูสถิตินะครับประมาณห้างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าเฉพาะบนนะครับ นะเข้าเฉพาะบนสี่งวดก็ ตกไปฝั่งล่างคือหนึ่งแปดงวดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นยังเด่นไปที่ นะครับฝั่งบนสำหรับวันที่สิบหกมิถุนายนเราก็ได้เลขเด่นมาสามตัวนะครับ นะได้เลขเด่นมาสามตัวคือหก เจ็ด เก้านะครับผมได้มาสามตัวคือหก เจ็ด เก้า นะครับ ก็มีข้อสังเกตอยู่สำหรับห้างวดที่ผ่านมานะครับ นะมันจะมาเพียงแค่สองตัวหน้านะครับหก เจ็ดมาเจ็ด เจ็ด แปดมาเจ็ดกับแปดนะครับศูนย์ หนึ่งมาหนึ่งแล้วก็เก้า ศูนย์มาเก้า นะครับเก้า ศูนย์มาเก้าสำหรับวันที่สิบหกมิถุนายนนี่ถ้าเราจะ ย่นย่อระยะทางเอาสองตัวมันก็มีตัวเด่นอยู่หกกับเจ็ดนะครับสำหรับแอดคำรณชอบตัวเดียวคือเลขหกนะครับ นะชอบตัวเดียวคือเลขหกนะครับสมมุติว่าถ้าหกมันไม่มามันก็จะไหลมาที่เจ็ดกับเก้า ถือว่าเป็นเลขค้ำนะครับเป็นเลขสูตรค้ำที่มันมาด้วยกันนะครับเป็นผลพวงผลพ่วง แต่เท่าที่ดูย้อนหลังนะครับห้างวดนะมันไม่ถึงกับ เลขตัวที่สาม นะครับนะตัวแรกตัวสองก็มาแล้วตัวแรกตัวสองก็มาแล้วตัวแรกตัวสองมาตัวแรกมาเลยตัวแรกมานะครับเนี่ยสังเกตตัวนี้นะครับหนึ่ง สองนะครับตัวที่สองมาหนึ่ง สองมาตัวหนึ่งตัวสอง นะครับหนึ่ง สองมาตัวสอง หนึ่ง สองอันนี้มาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งนะครับ นะก็รอกันนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนี่มันจะมาตามที่ เราคำนวณหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรการทำง่ายๆนะครับจะมีอยู่หนึ่งขั้นตอนสองขั้นตอนแล้วก็สามขั้นตอน นะครับอันนี้คือผลลัพธ์ที่เรารอคอยวันที่สิบหกมิถุนายน นะครับใช้เลขรางวัลที่หนึ่ง สามตัวบนบวกกันทุกตัวนะครับได้เท่าไหร่ก็ นะเอามายืนเป็นผลลัพธ์ครั้งแรกแล้วก็ลบที่สองนะพอลบครั้งที่สองได้เสร็จปุ๊บ นะครับลบครั้งที่สองได้สอง ลบครั้งที่สองด้วยเลขสองเป็นเลขยืนเสร็จแล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วก็มาบวกอีกหนึ่งครั้งนะครับตัวที่สองบวกสองครั้งนะครับมันก็จะได้แบบนี้ นะครับแบบนี้แบบนี้ ลองสังเกตดูนะครับลองสังเกตดูนะครับอันนี้คือ <coughs> นะครับผลลัพธ์เลขรางวัลที่ออกนะครับว่า งวดนี้เข้าเจ็ดหลักหน่วยบนนะครับอันนี้เข้าเจ็ด แปดนะเข้าสิบหน่วย นะเข้าร้อยสิบหน่วยบนนะครับอันนี้หนึ่งนะลงล่างนะครับมาสิบล่าง นะอันนี้เก้าก็มาหน่วยบนนะครับอันนี้เก้ามาร้อยบนนะครับอันนี้สอง นะก็มาหน่วยบนนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนเราก็ นะมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับฝากไว้ด้วยครับพี่น้องสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชม นะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับทราบดูข้อมูลแนวทางเลขเด็ดนำโชค นะครับของแอดคำรณเป็นประจำทุกวันนะครับเป็นประจำทุกวันอย่าลืมเข้าไปดูแล้วก็ นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลแนวทาง นะครับเลขเด่นเลขเด็ดเพื่อที่จะเอาไปเปรียบเทียบหรือว่า นะเอาไปจับใส่กันเอาไปโยงใส่กันเอาไปฟันกันนะครับเพื่อให้มันได้ เลขครบสูตรนะครับให้มันลงตัวพูดง่ายๆแค่ให้มันลงตัว นะครับอย่างไรก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาสูตรมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองนอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ